เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ ได้ เคยบอกแม่ไว้ จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ เข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวดาย งานแรกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่ เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่า ไม่ไหว
ว่า อยู่นี่
ฮะ
โอ้ย ต่อต่อต่อ
จำได้ซ้ำน่
ไม ไหว
ี้